เฉลยข้อสอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 65 ข้อ 4 ข้อนี้เป็นเรื่องนายสดทำสัญญา เช่าที่ดินแปลงหนึ่งจากนายรวย มีสดเช่ารวยแล้วก็มีใสมาเป็นตัวละครประกอบ ธงคำตอบ นายสดทำหนังสือสัญญาขายฝากบ้านให้แก่นายใส เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย นายสดทำหนังสือสัญญาขายฝากบ้านให้แก่นายใส เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยจึงเป็นการซื้อขายในลักษณะเป็นอสังหาริมทรัพย์ เมื่อไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ย่อมตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 456 วรรคหนึ่งประกอบด้วยมาตรา 491 นายใสผู้ซื้อจึงไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านรับซื้อฝากและไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่ นายสดออกจากบ้านพิพาทได้ ประเด็นที่ 2 นายใสทำหนังสือสัญญาเช่าที่ดินที่ปลูกสร้างบ้านกับนายรวย โดยจดทะเบียนการเช่าถูกต้องตามกฎหมายมาตรา 538 แต่นายใสยังไม่เคยเข้าครอบครองที่ดินตามสัญญาเช่า ส่วนนายสดอยู่ในที่ดินดังกล่าวมาก่อนโดยอาศัยสิทธิตามสัญญาเช่าเดิม แม้สัญญาเช่าที่ดินระหว่างนายสดกับนายรวยระงับไปเพราะสิ้นกำหนดเวลาแล้ว นายสดอยู่ต่อมาโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ถือว่าเป็นการละเมิดต่อนายรวยเจ้าของที่ดิน มิใช่การละเมิดต่อนายใส ซึ่งเป็นผู้เช่ารายใหม่ นายใสจึงไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่นายสดออกจากที่ดินพิพาทอ๋อโทษอันนี้นายใสนี่เป็นเพียงใครอะนายใสไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่นายสดออกจากที่ดินนายใสนี่เป็นผู้เช่ารายใหม่นะแต่ถ้าผู้ซื้อก็ไม่